ครับวันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ นี่ครับอายุ9 ปีแล้วครับเฮ้ย9วัน9 วันหนูพูดซะผิดเลยนะครับ9 วันแล้วครับดูครับแข็งแรงไหมครับ สุดยอดครับรากนะครับเต็มเลยนะครับ ออกมานะครับ ก็วันนี้มีผสมนะครับผสมเลยวีเพนต้านะครับ ในน้ำให้เขานิดนึงนะครับให้เขารากเขาแข็งแรงครับผม แต่ละอันรากก็จะออกมา นี่นะครับนี่นะครับนี่นิดนึงวันนี้นะครับ นี่ครับออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่คือรากครับ วันนี้น้องอายุ9 วันแล้วครับนะครับไม่ใช่9 ปีนะครับ <laughs> ฝนตกครับวันนี้ เขาก็มีเพื่อนอยู่ด้วยครับ ทั้งหมด1 2 3 4 5 ลังแล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็นต้นจิกน้ำนะครับ ก็ ถือว่าใช้พื้นที่นะให้เป็นประโยชน์นะครับผม นี่ครับ ถือว่า เดี๋ยวถ้าต้นอ่อนจริงๆสามารถตัดทานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปลูกสลับกัน อันนี้เป็นรุ่นที่2ครับรุ่นที่2นะครับที่เราได้ เพาะปลูกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ก็จริงๆก็ฝนตกนะครับเขาเปิด ที่เราเคยให้ดูกันครับมีบัวสวยงามครับอันนี้ก็ ฝนตก บรรยากาศกำลังโอเคเลยครับ สดชื่นครับสดชื่นนะครับรดน้ำเขาแล้วนะครับ แบ่งปันกันนะครับปลูกได้นะครับก็สอบถามได้ครับผม นะครับว่าปลูกยังไงนะครับแบ่งปันกันนะช่วงที่เราอยู่บ้านเนาะ นะครับโอเคนะครับผม เก็บมาฝากกันครับวันนี้น้องอายุ9 วันแล้วครับสวัสดีครับผม